สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้ น้องเมย์แวบๆพามาเดินห้าง ห้างที่นี่ก็โอเคอยู่นะ อุ๊ย มีเป็ดด้วยทาปากแดงๆ ปากแดงเหมือนบุ๋มบิ๋มเลย ห้างที่นี่ก็จะเหมือนคล้ายๆห้างที่เมืองไทยอะค่ะ เพราะว่า เป็นห้างของคนจีนมาลงทุน แต่ สินค้าก็จะเป็นแบรนด์ของเขาหมดมาจากเมืองจีน แต่ก็ใช้ดีนะ พวกขนมพวกอะไรแบบนี้ก็อร่อย อันนี้ก็จะเป็นพวก ถั่วแห้งผลไม้เชื่อม พุทรา ลูกเกดอะไรต่างๆ แผนกเสื้อผงเสื้อผ้า มีหมดเลย แต่ที่นี่มันจะเป็นเมืองหนาวอะเนาะ ทุกอย่างมันก็เลยจะเป็นพวก หนานุ่มแล้วก็อุ่นๆ เป็นแผนกเครื่องไฟฟ้า ต่างๆนั้นนะ ห้างห้างที่นี่ราคาก็จะสูงหน่อย แต่ว่าสินค้าก็จะดี ที่นี่เมืองนี้มีห้างนี้ใหญ่ ห้างเดียว เพราะว่าเมืองบุญเหนือเนี่ยจะมีห้างนี้ห้างใหญ่ ส่วนมากสินค้าก็ มาจากจีน มาจากบ้านเขา มีหมดเลย มีทุกอย่าง สวยมากนะ ดูแก้วกาแฟสิน่ารักมาก เป็นรูปสตรอเบอรี่ มีฝาเป็นรูปสตรอเบอรี่ด้วยแหละ เนี่ย สวยนะ ราคาก็ เท่าไหร่อ่ะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า พันกีบ ก็ประมาณร้อยกว่าบาท มีเป็ดด้วยนะ น่ารัก แก้วกาแฟน่ารักมาก สวย เนี่ย
มาซื้อซ่า
มาอันซื้ออันขวดน้ำหวาน <laughs> สวย แผนกรองทงรองเท้าเป็นระเบียบ ก็ ห้างที่นี่ก็จะเป็นห้างที่ดังที่สุดของที่นี่นะ ของเมืองบุญเหนือเนี่ย เพราะว่า เป็นของพวกนายทุนจีนที่เขามาลงทุน แล้วก็เขาจะเขาก็จะจ้าง คนลาวให้เป็น มาเป็นพนักงาน ตุ๊กตุงตุ๊กตา อุ๊ยกระต่ายน่ารักมากเลยอ่ะ ตัวละเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาท เด็กผู้หญิงคนนี้ก็น่ารัก น่ารักมาก แมวกวักมือใหญ่เลย สินค้าพวกนี้ก็จะเป็นของชำของที่ระลึก ของเล่นเด็กของฝากของขวัญ โอ้ยหมีหมีหมีนะ น่ารัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาพวกหมวก มาหาดูขวดไปใส่แยมโอ้หมวกสวยๆทั้งนั้นเลย หมวกก็สวย ที่นี่ก็มีห้างอยู่นะ ถึงจะเป็นบ้านนอกก็มีห้างอยู่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ตุ๊กตา อู้กระต่ายน่ารัก ผู้หญิงคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อ๋ออยากได้ ตัวเท่าไหร่ดูสิ เป็ดอุ้ย มันเป็น ราคาเป็นภาษาจีนไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ สาวนี่โตเท่าใดนี่ อันนี้นาโตเท่าใดสาว
เนี่ยติดราคา แปดสิบค่ะ
อ๋อแปดสิบพันก็ เท่าไหร่อ่ะ ประมาณสอง สองร้อยกว่าบาทมั้งคะ ตุ๊กตาเต็มเลย มีแมวด้วย
C O
ห้างนี้จะเป็นห้างของคนจีนที่เขามาลงทุนที่นี่ แก้วกาแฟน่ารักมาก ถ้วยโถโอชาม แก้วกาแฟน่ารักน่ารัก เนี่ย มีแมวด้วย โอ้ เป็ดน่ารักจังเลย วันนี้แวบๆพาพี่ๆมาดูช้อปปิ้งมาดูขวดไปใส่ไปใส่แยม ก็เลยพามาเดินเล่นนิดนึงดูห้าง ที่เมืองพงศาลี ที่เมืองบุญเหนือพงศาลี ห้างเขาก็ดูดีนะ ก็คล้ายๆที่เมืองไทย เพราะเป็นคนจีนเข้ามาลงทุนที่นี่ อย่างก็จะมีเป็นพวกแบรนด์ของจีน สินค้าของจีน ก็มีของลาวบ้าง ผสมผสานของไทยบ้างอะไรแบบเนี้ย แต่ส่วนมากห้างที่นี่จะมีแต่ของจีนหมดเลยนะ ข้าวของ สวยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินแผนกขนมผลไม้แห้งอะไรแบบเนี้ย น่ากินนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นกระปุกชาร้อน